สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งในรายการ Asean Cafe from Home ยังอยู่ในซีรีส์ของเรื่องการอ่านคน วันนี้นะครับผมจะ คุยเรื่องของตัวของคุณแอนจักรพงศ์จักราจุฑาทิพย์ นะครับ ซึ่งได้เกริ่นไปแล้วว่า คุณแอนเธอคือ สตรีข้ามเพศ ธุรกิจพันล้าน หรือว่า CEO สตรีข้ามเพศ ธุรกิจพันล้าน JKN Global Network นะครับ คือที่ผมเอาเรื่องคุณแอนมาพูดนะผมคิดว่าณ ขณะนี้ในสังคมไทยสังคมโลกเริ่มมีการพูดถึง คนเพศที่3นะครับ เพศที่3ก็คือไม่ว่าชายไม่ว่าหญิงนะไม่รู้ชายไม่ใช่แค่ชายหรือหญิงนะครับ แต่ตอนนี้ก็มีคนที่ เป็น ชายในร่างหญิงหรือหญิงในร่างชาย นะครับ แต่กรณีของคุณแอนเนี่ยเธอบอกว่าขอให้สื่อให้ชัดๆว่าเธอคือสตรีข้ามเพศ นะครับ เธอมีจิตใจเป็นหญิงเกิดในร่างผู้ชาย นะครับ เธอมีจิตใจเป็นผู้หญิง เกิดในร่างผู้ชาย เธอไม่ได้บอกว่าเธอเป็นกระเทยนะ หรือเธอไม่ได้เป็นตุ๊ดไม่ได้เป็นอะไร นะครับ แต่เธอมีจิตใจเป็นหญิง ในร่างผู้ชาย ซึ่งเรื่องนี้นะครับ คุณแอนณวันนี้เธอก็อายุประมาณ 40 ต้นๆนะครับ นึกย้อนไป เธอบอกว่าเธอมีสภาพจิตตรงเนี้ยตั้งแต่วัยประถม นะ แต่ว่าเนื่องจากเกิดในครอบครัวคนจีน เป็นลูกชายคนโต ก็ต้องดูแลแบบอาตี๋ต้องเป็นคนสืบทอด นะครับของตระกูล เพราะฉะนั้นเธอก็ถูก เก็บกดตัวนี้ นะครับ จนถึงอายุประมาณ 35 ปี นะเพราะฉะนั้นในช่วงการเป็นนักเรียนระดับประถมมัธยม นะครับ จนถึงอาชีวะ เธอก็เจอสภาพแบบนี้ถูกกดดัน นะครับ เวลาอยู่ โรงเรียนก็จะเป็นแบบหนึ่ง เวลากลับไปบ้านก็เป็นอีกแบบหนึ่ง นะครับ ซึ่งสุดท้ายจนเมื่อเธออายุประมาณ 35 ปี ณ วันนั้นเธอก็ทำธุรกิจนะ ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จ ระดับหลายร้อยล้าน แต่ณวันนั้นเนี่ยเธอบอกว่าเป็นวันที่เธอประกาศอิสรภาพให้กับตัวเอง จะ เปลี่ยนตัวเองให้เป็นผู้หญิง นะครับแล้วเธอก็ใช้เวลาในการเปลี่ยนตัวเองประมาณ 4-5 ปีนะตามข่าวก็บอกว่าใช้เงินไป40กว่าล้าน นะครับในการเปลี่ยนตัวเองให้เป็นผู้หญิงนะครับคือตามที่เธอเล่าเองให้ฟังนะเธอก็บอกว่า เปลี่ยนทุกอย่างนะครับที่เกาหลี แล้วก็ใช้ นวัตกรรมความรู้จากอเมริกาบ้างแล้วสุดท้ายก็มีการมาเปลี่ยนในส่วนสำคัญที่เมืองไทย นะครับเธอก็บอกว่า เพราะฉะนั้น อาจจะเปลี่ยนเกือบทุกส่วนในตัวเอง นะครับและณวันนี้เธอก็ พอใจกับ อะไรสรีระกายภาพของตัวเอง นะครับแล้ว อันนี้เป็นเรื่องส่วนบุคคลนะครับแต่ถ้าคุณแอนเนี่ยสำหรับคุณแอนเนี่ย จากที่ผมศึกษาในประวัติเขานะครับก็คือว่าเขาในระหว่างที่ยังไม่เปลี่ยนเพศ ยังไม่เธอก็ ทำเป็นคนที่ทำงานแบบมุ่งมั่นรับผิดชอบผลงานก็ดี นะครับผลงานก็สำเร็จจนเธอมีฐานะพอสมควรณวันที่เธอตัดสินใจเปลี่ยนเพศ นะครับแล้วพอจากที่พอเธอเปลี่ยนเพศแล้วเนี่ยนะครับซึ่งณวันนี้ ใน ภาพที่ออกสู่สังคมก็คือว่าก็คือสตรีข้ามเพศนะครับเธอก็เต็มที่กับชีวิตนะเต็มที่กับชีวิตนะครับแล้วก็ณวันนี้ บริษัท JKN ของเธอก็เข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์นะในมูลค่าธุรกิจหลายพันล้าน นะครับแล้วเธอก็บอกว่าหมื่นล้านนี่คงเป็นเรื่องที่ไม่ยาก นะครับ เนื่องจากกรณีของคุณแอนเนี่ย มาดูว่า อันที่หนึ่ง คุณสมบัติพื้นฐานก็คือเป็นเรื่องของคนมีวินัยคนมีความรับผิดชอบคนมีความสามารถคนมีความมุ่งมั่น นะครับแล้วก็มีแรง จูงใจฝ่ายสำลิดสูงกว่าคนปกติ นะครับจนเมื่อเธอสำเร็จจุดหนึ่งอายุประมาณ 35 ปีนะครับเธอก็เริ่มตัดสินใจที่จะเป็นตัวตนประกาศอิสรภาพให้ตัวเองที่จะเป็นเพศหญิงเต็มตัว นะครับแล้วมาถึงขณะนี้เธอก็ สำเร็จนะครับณวันนี้หลายคนอาจจะพูดถึงเธอในฐานะ เจ้าแม่คอนเทนต์นะครับ คอนเทนต์ นำคอนเทนต์เข้านะครับจากเกาหลีจากอินเดียจากหลายประเทศนะครับในวงการทีวีก็คือว่าเกือบทุกคนเกือบทุกช่องเป็นลูกค้าเธอในขณะเดียวกันเธอก็นำคอนเทนต์ละครไทยนะครับโกอินเตอร์ นะเพราะฉะนั้นณวันนี้ธุรกิจของเขาก็เป็นในลักษณะที่ว่า นำ ศิลปะวัฒนธรรมไทย go inter go to the world นะครับงั้นเธอคนหนึ่งละที่ผมคิดว่าเธอ think global act local ได้เป็นอย่างดี นะครับเพราะเธอก็บอกประกาศว่าอันที่หนึ่งเธอจะทำสิ่งที่เธอทำเนี่ยให้มันดีที่สุด มีความแตกต่าง นะครับมีความต่อเนื่อง แล้วก็ค่อยๆตีตลาดไป นะครับจากเอเชีย นะครับ ไปถึงระดับภูมิภาคและจนถึงระดับ global จากที่ผมศึกษา ตัวคุณแอนเองนะครับ ตั้งแต่วัยเด็กเนี่ย เธอถูกสั่งสอนด้วยครอบครัวคนจีน แล้วเธอก็ตระหนักในแง่ที่ว่า หน้าที่มาก่อนสิทธิ ทุกคนมีหน้าที่ต้องทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุด แล้ว ถึงค่อยมาถามว่าควรมีสิทธิอะไรบ้าง อันนี้เป็นสิ่งที่ทำ เป็นเหมือนกับเป็น แนวคิดของเธอจนถึงทุกวันนี้ณวันที่เธอเป็น CEO พันล้านเนี่ย เธอต้องรู้ว่า หน้าที่คืออะไร ทำงานให้สำเร็จ นะครับทำงานให้สำเร็จเพราะฉะนั้นเธอเป็นคนที่วางเป้าหมายแล้วเธอจะไม่วอกแวกระหว่างทาง นะครับเธอต้องทำให้มันสำเร็จ นะครับแล้วก็เธอเป็นคนกล้า ที่จะใช้ชีวิต กล้าที่จะคิด กล้าที่จะคิดนอกกรอบ กล้าที่จะดำเนินการ นะครับแล้วก็พยายามใช้ Facility ที่ดีที่สุดในโลก เพื่อสิ่งที่เธอจะทำ นะครับ แล้วก็ มีคนถามถึงว่าเป้าหมายอนาคตสุดท้ายคืออะไร เธอบอกว่าการเติบโตธุรกิจพันหมื่นล้านเนี่ยเป็นเรื่องไม่ยาก นะครับ แล้วก็เรื่องที่เธอ ทำเนี่ยเขาบอกว่าของมันดีอยู่แล้วนะวัฒนธรรมไทย นะครับ หรือว่าวัฒนธรรมของทุกชาติเนี่ยที่จะทำให้มันเป็นระดับ global อ่ะมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนเป็นเรื่องลึกซึ้งเป็นเรื่องความดีความงามของทุกสังคม เพราะฉะนั้นทำอย่างไรที่จะเอาสิ่งเหล่านี้ มานำเสนอให้กับสังคมโลกได้ยอมรับ นะครับแล้วก็ทำให้สังคมโลกยอมรับใน สิ่งที่เป็นวัฒนธรรมของแต่ละ ชนชาติชนเผ่า นะครับอันนี้คือสิ่งที่เธอพยายามทำ แต่ที่เธอ บอกว่าเป็นภารกิจที่สำคัญนะครับหลายคนถามว่าสุดท้ายอยากจะเป็นอะไร เขาก็พูด ประมาณว่า เขาต้องการเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทย เมื่อ วันนั้นมาถึง นะครับเพราะฉะนั้นในขณะนี้เธอในเรื่องงานในเรื่องของผลงานเนี่ยเป็นที่ประจักษ์เป็นที่ยอมรับ นะครับ ส่วนที่สองในเรื่องของ เธอเป็นสตรีข้ามเพศเธอบอกว่าถ้าถามว่าณวันนี้เนี่ย ในช่วงขณะนี้เนี่ยก็มีสิ่งหนึ่งที่เธอรู้สึกว่ายังไม่ success ก็คือการทำให้ ประเทศไทยหรือว่ากฎหมายไทย ยอมรับสตรีข้ามเพศ การยอมรับหมายถึงอะไรหมายถึงว่าในเมื่อเขาเป็นผู้หญิง นะครับทั้งในแง่ กายภาพสรีระ แล้วก็หัวใจ นะแปลงเพศเรียบร้อยแล้ว ทำไมไม่ให้คำว่านางหรือนางสาวกับเขา นะครับเขาก็เลย เขาก็มีการตั้งมูลนิธิขึ้นมานะ LIFT นะ LIFT เพื่อที่จะ ยกสถานะของ สตรีข้ามเพศนะครับให้ได้มี คำอะไรอ่ะ คำนำหน้านะ นางหรือนางสาวตามสถานะ นะครับถ้าเขาณวันนี้เขาก็ สตรีข้ามเพศหลายคนนะครับเขาก็แต่งงานกับผู้ชายงั้นเขาเหมือนกับเป็นผู้หญิงเต็มตัวเพียงแต่ว่าจะสามารถ มีรังไข่มีที่จะสามารถเป็นแม่คนได้หรือเปล่าอันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ว่าเขาก็ใช้ชีวิตอย่างผู้หญิง นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของ คุณแอนนะครับทีนี้มีหลายๆสิ่งนะครับหลายๆสิ่งที่ โดยส่วนตัวผมนะครับได้ศึกษาประวัติได้ดูคลิปดูอะไรของเขาแล้วเนี่ย คือเห็นเลยว่าเขาเป็นคนที่ทำอะไรต้อง ที่สุด นะครับดีที่สุด นะปัญหาน้อยที่สุดเพราะฉะนั้นอาจจะบอกว่างานของเธออาจจะ more than 100% ทุกอย่างต้องเกินร้อย นะครับแล้วเธอก็พยายามใช้ facility ใช้ความสามารถทุ่มเทกับงาน นะแล้วณวันนี้เธออายุ 40 ต้นๆ ก็ยังเชื่อว่า ถ้าเธอดูแลสุขภาพณวันนี้เท่าที่ดูนะครับ เธอบอกว่า วันหยุดไม่จำเป็นต้องมี เพราะทุกวันที่ทำงานคือคล้ายๆกับเธอ holiday อยู่แล้ว นะครับเพราะฉะนั้น คนที่มุ่งมั่นในเรื่องของผลงานและสนุกกับการทำงาน นะแล้วก็เป็นนายตัวเองแล้วก็เหมือนกับว่ายังสามารถสร้าง entertain สร้างความรู้ให้กับคนในสังคมโลก ก็เป็นเรื่องที่เธอบอกว่าเธอก็พอใจณจุดนี้ แต่ถ้าถามว่าสุดท้ายเรื่องเงินเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องที่ มันไม่ใช่เรื่องสำคัญนะครับแต่สิ่งที่เธออยากจะ ไฟก็คือว่า สร้างการยอมรับในสังคมโลกในสังคมไทยให้กับสตรีข้ามเพศ นะครับเพราะฉะนั้น ในมุมมองของผมคิดว่าถ้ามีคนอย่างคุณแอน นะครับสัก5 คน 10 คนในสังคมไทยเนี่ยผมเชื่อว่า จุดนี้จะเป็นจุดคานงัดเลย นะเพราะ เรื่องนี้อาจจะเป็นเรื่องไม่ทราบทางจิตวิทยาหรือทางสังคมวิทยานะคนที่ เขาต้องต่อสู้กับสังคมในเรื่องการยอมรับสถานะตัวเอง นะครับและว่าทุกคนก็ประสบผลสำเร็จในเชิงวิชาชีพในเชิงความสามารถส่วนบุคคล ไม่ได้เป็นปัญหากับสังคมกับชุมชนและคนเหล่านี้เนี่ย ตัวแบบในบ้านเราเยอะแยะเลยก็ถือว่าเป็นคนที่ ยกสถานะครอบครัวตัวเอง นะแล้วก็เป็นคนที่ ถือว่ามีคุณธรรม นะครับเคารพพ่อแม่เชิดชูพ่อแม่ นะครับก็ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ย จากกรณีของคุณแอนนะครับ มีสิ่งหนึ่งที่ ผมติดตามข้อมูลแล้วก็รู้สึกว่าชื่นชม เธอเป็นคนที่กตัญญูมีคุณธรรมต่อพ่อแม่ แบบ ไม่ต้องมีที่เปรียบนะครับเพราะณวันนี้ เธอ เหมือนกับในเชิงครอบครัวในเชิงตระกูลเป็นอาณาจักรเล็กๆนะครับมี บ้านพักที่อยู่อาศัยที่ดีเยี่ยมให้กับพ่อแม่พี่น้อง นะครับและที่สำคัญคือในวันที่เธอเปิด ตัวบริษัทเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์นะเธอให้คุณแม่ของเธอมาเป็นคนเคาะระฆัง นะครับว่าณวันนี้ บริษัทของเธอเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นก็ผมคิดว่ากรณีของคุณแอนจักรพงษ์จักราจุฑาทิพย์ถือว่าเป็นคนคนหนึ่งที่ เกิด ผล สะเทือนนะครับเป็นจุดคานงัดให้กับสังคมทั้งในเรื่องของการสร้างงานนะครับในเรื่องของการที่จะยอมรับ บทบาทของสตรีข้ามเพศในสังคมไทยในสังคมโลกนะครับก็เพราะฉะนั้นต้องเรียนว่าที่พูดคุยมานี่เป็นเพียงส่วนหนึ่ง นะครับแล้วก็ ต้องขอบคุณคุณแอนนะครับที่เป็น ตัว body of knowledge ให้กับวงการทั้งสังคมไทยสังคมโลกแล้วก็ถ้าใครสนใจยังไงก็อาจจะแลกเปลี่ยนเข้ามาในรายการได้นะครับตามเบอร์ที่ให้ไว้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ